สวัสดีครับผมฟูซิเกม ตอนนี้คุณก็อยู่กับในเกม SpeedDrifter และในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นในโหมดคู่รักกันนะครับผม พอพร้อมแล้วก็ไป นี่นะครับ นี่ก็คือเจ้าสาวของผมนะ เอาละเราจะไปเริ่มต้นกันในเกมแรก
เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่กับในเกมที่หนึ่งนะครับผม ก็จะมีผู้เล่นทั้งหมด สามคู่นะฮะ โอเค เปิดไฟเล่นปิ๊บปับปิ๊บปับนะ ชอบชอบใหญ่เลยนะฮะ สาม สอง หนึ่ง go วืบ snap drift ไม่ติดฮะ <laughs> อันนี้ก็ชนชนเจ้าสาวตัวเองครับ drift อีกทีหนึ่งอืม ไม่รู้ว่าใช้เทคนิคอะไรกันนะฮะโหแซงได้ แซงได้แล้ว อีกคันหนึ่งคันหนึ่งแซง เออเรียบร้อยพ่อหนุ่มเราแล้วกลัวอุ้ยแหกโค้งนะฮะ อันนี้ก็ drift นิดนึง โอเค มากดม้ากด กดม้าปั๊บ นี่เรียบร้อยฮะ รถเราก็จะเร็วขึ้นนิดหนึ่ง แล้วก็แอด advance drift เหรอ ไม่ ไม่น่าใช่ โอ้ drift สกายเลยนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวธรรมดาครับปึ๊บ หืม ทำไมเรา drift อะไรแบบนี้นะ ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ ปึ๊บ อีก อื้อหือ โอเคเจ้าสาวเรากดไม้เรียบร้อยแล้ว อ่า สัตว์เลี้ยงผมก็เป็นเจ้าตัวเข่าทองนะฮะ แล้วก็ อืม โอ้โห แหกโค้ง แหกโค้งไป โอเค โห อันนี้ก็แหกโค้งอีกทีหนึ่งฮะ อืม ชน อืม ชน อืม ยับ โอเค drift อืม ไป ไปต่อเลย โอเค มาปุ๊บ drift ปั๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ แซงฮะ แซง แซงเจ้าสาวตัวเองนะฮะ ก็ เข้าไปเถอะ ไปดิ แรงที่ไป ปั๊บ ปั๊บ ก็ตีฟ โอ้โห แหกโค้งอีกแล้วฮะ ก็มันก็ไม่ค่อยได้เล่นนานนะ ก็ ก็ ก็แบบนี้แหละฮะ ฝีมือตกฮะ drift ปั๊บ หืม กดม้าทันนะ เจ้าสาวเรากดม้าอีกแล้ว ปั๊บ ปั๊บ drift ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เกือบชน อื้อหือ เฉียดไปนิดเดียวเองฮะ โอ้ย advance โอ้โห เกือบ <laughs> เกือบชนเสียวเหมือนกัน อื้อหือ ปั๊บ เข้าเส้นชัยไปแล้วฮะ ที่หนึ่งล้อมๆไป ก็ไปต่อกันเลยนะ ตาที่สอง ไป โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับในตาที่สองแล้วนะฮะ ก็ คุณก็จะเห็นว่ามีเวลเจ็ดสิบหก แปดสิบกว่าเลยนะฮะ อืม ทำไมนะ ทำไมทุกคนไปไกลกัน ไป อุ้ย อู้ โอ้ โดน โดนชนนะ แหกโค้งไปแล้ว โอเค มากับพี่คนนี้แล้ว ปับ ปับ ใช้ mini boost เล็กน้อย โอ้ ข้ามหัวเราไปเลยเมื่อกี้ ฟืบมา หืม อันนี้ก็แซงมาครับ โอ้ แซงมา แซงกลับ ไม่โกง แล้วก็ โอ้ย แหกโค้งไปอีกแล้ว หืม แซงคืนฮะ ด้วยความเร็ว จังหวะนี้ก็ใช้ ซี ดับเบิลยู ฮะ แล้วก็เปิดม้าไป ปั๊บ landing flying and landing เออ แล้วก็กด ซี ดับเบิลยู W ไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ซี ดับเบิลยู flying and landing ฮะ ปั๊บปั๊บ โอเค ติป อื้อหือ แหกโค้งจนโดนแซง แหกโค้ง โอเค ไป ปั๊บปั๊บ ผม ผมก็เพิ่งนึกได้ว่ามันผ่านทางนั้นไปได้ โอ้ย อืม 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 เหาะเหิน
ปั๊บเลี้ยวมาปุ๊บปั๊บอือหือจังหวะนี้ตุ๊บตุ๊บ ไปแล้วฮะมัว <laughs> สเต็ปมั่วแล้วฮะเพราะว่าโดนแซงไปแล้วตอนนี้อยู่ที่สามแล้วฮะ โอเคปั๊บปั๊บ flying and landing ไปแล้วก็ flying and landing อืม โอ้ช้าเลยฮะจังหวะนี้ ติ๊บมาเอื้อบอื้อหือ โอ้ยโอ้ชน <laughs> โอ้จบแล้วฮะอันนี้ก็เข้าทางลัดไปปั๊บเรียบร้อยฮะเข้าได้โอ้ เอาแล้วนะวินาทีสุดท้ายฮะ ดูได้ว่าเราจะเข้าทันไหม ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองหนึ่งอู้อู้ทันไหมเฮ้ยทันว่ะเฮ้ยทันโอ้โหเป็นไปได้ เป็นไปได้อย่างไรเนี่ยโอ้ทันเฉยเลยงั้นก็ไปดูในตาต่อไปเลยไป เอาละครับตอนนี้ก็มาสู่ในตาที่สามแล้วนะก็หนึ่ง ไปโอ้ยเบรก ทุบปั๊บ อืมปาดหน้าเค้กอ้าวเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เผลอกดเบรกฮะโอ้โหจบกัน ตอนนี้ก็ดิฟไปปั๊บปั๊บแซงไปแล้วฮะรวบรวบสี่รวบห้าเลยโอเคนำขึ้นที่หนึ่งแล้วฮะก็อ๋อกดดิฟไม่ติดอีกโอ้ชิบแล้ว ก็ ผมอะมองมองไม่เห็นนะฮะนิ้วใหญ่เกินไปนะโอ้ยอันนี้ก็เผลอกดไอ้กากบาทออกอีกอือหือจบแล้วฮะ โอ้ อุตส่าห์แฟนเราอุตส่าห์แบบเปิดมามารับนะก็ไม่เป็นไรฮะปั๊บปั๊บดูซิว่าผมจะแซงรวบทั้งสามคนนี้ได้หรือไม่นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่สี่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมแซงหนึ่งสอง สามสี่โอ้สามโอ้แซงสามรวบเลยนะฮะตอนนี้ก็ ขี่ม้ามารับเราไปแล้วโอ้ย ปั๊บปั๊บอือหือทำไมต้องมาส่งตรงนี้ด้วยเนี่ย เฮ้ยชนโอ้เรียบร้อยฮะชนฮะ ก็เอียดปั๊บปั๊บ ติ๊บเก็บเอ็นแทงนี้ เปิดไปปึ๊บ double boost ไปปั๊บ ซี ดับเบิลยู ไอ้ได้แค่ ซี ดับเบิลยู เหรอ โอเคเปิดมาฮะขี่ม้ามารับเราไปแล้ว โอเค ฟืบฟืบ มาชนตรงเดิม <laughs> ชนขอบเดิมเลยนี่เออคืนทาง speed ไป ซี ดับเบิลยู W ฮะกลางอากาศ ติดมาฟืบโอ้โห เสียวเสียวโอเคปั๊บปั๊บ Flying and landing ติ๊บอือหือ ก็เสียวเสียว เสียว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 อยู่ ก็เปิดมาไป โอ้โห ชนฮะ แหกโค้งไป อันนี้ก็ปั๊บปั๊บ โอ้นะผ่านเราไปแล้วฮะ ตอนนี้ก็ชนยับเลย โอ้ยโอ้ยอื้อหือชนเต็มที่ โอเค ปึ๊บปึ๊บอืมข้ามมาได้ฮะ แล้วก็เปิดในโตไป เข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อยแล้วฮะ ก็หมดกันไปแล้วนะครับกับสาม สามตาที่เล่นตอนนี้นะ ก็เป็นไงกันบ้างครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย